สวัสดีครับ ผมเทรนเนอร์แจ้ KJ WINGMAN นะครับ ช่วงนี้นะครับฟิตเนสแล้วก็ยิมยังคงปิดอยู่นะครับ ต้องอาศัยออกกำลังกายที่บ้านไปก่อนนะครับ คลิปนี้ผมจะมาพิสูจน์อะไรให้ดูบางอย่างสำหรับคนที่มีข้ออ้างว่าเอ้ยฟิตเนสปิดฉันออกกำลังกายไม่ได้เลย ข้อนี้แหละ เดี๋ยวผมจะมาพิสูจน์ให้ดูว่าบริเวณห้องผมนะครับอ่ะกล้อง pan เลยครับ ว่าพื้นที่มีอยู่แค่นี้อ่ะ pan เลยครับ พื้นที่เนี่ยฮะพื้นที่ห้องแคบๆมีอยู่แค่นี้ มันออกกำลังกายยังไงได้บ้าง แล้วก็ในส่วนอุปกรณ์ออกกำลังกายของผมนะครับ พวกดัมเบลอะไรพวกนี้มีนะฮะ ไม่ใช้ฮะ ตัวเปล่าๆนี่แหละ เดี๋ยวลองทำให้ดูว่ามันออกกำลังกายยังไงได้บ้าง บอกเลยนะครับ ว่ากล้ามเนื้อที่สามารถเล่นได้ แทบจะทุกส่วนของร่างกายเลย อกหลังขาไหล่แขนท้อง เดี๋ยวมาดูกัน โอเค เริ่มด้วยส่วนแรกก่อนเลยครับ อกครับ ยากอะไรฮะ วิดพื้นไง push up ฮะ ไปเลยครับ เนี่ยฮะ push up ฮะ เล่นไปสิครับ เนี่ย นี่กล้ามเนื้อส่วนที่หนึ่งแล้วนะ แล้วก็สำหรับคนที่ยังวิดไม่ได้ บอกโอ้ยฉันวิดท่านี้ไม่ได้ เล่นกับที่ชันเอาสิครับ นี่ไง เก้าอี้ เล่นไปสิครับ เล่นได้ไหม เล่นได้ครับ โอเค อกผ่านไปแล้ว ต่อไปขาครับ ยอดฮิตเลยหนึ่งเลย ถ้ายอดฮิตที่สุดเลยครับ squat ครับ เล่นไปสิ squat ได้ มีท่าอะไรอีก leg lunge เล่นไปสิ นี่ ข้างละ10ที12ที ได้หมด หรือสำหรับสาวๆที่อยากปั้นก้น นี่ไงฮะ leg kickback นี่ ได้หมดเลย เนี่ยฮะ ส่วนที่2นะขาก้นได้เรียบร้อยแล้ว โอเค อกไปแล้วขาไปแล้วขาก้นไปเรียบร้อยแล้วต่อไปไหล่ครับ ปกติในส่วนกล้ามเนื้อไหล่เราจะเล่นอะไรกันดัมเบล shoulder press อะไรพวกนี้ แต่ที่นี่ตอนนี้ไม่มีดัมเบลยากอะไรล่ะครับ นี่เลย ทำอย่างเงี้ย แล้วก็วิดพื้น นี่เลย หรือสำหรับคนที่ advance ขึ้น หาตัวช่วยเลยครับ เนี่ย ตั้งตัวไว้วันนี้ กดหัวลง เล่น ได้ไหมไหล่ก็ได้แล้วเนี่ย โอเคครับ ส่วนต่อไปสำหรับคนที่ท้องแขนหย่อนๆนะฮะ หลังแขนครับ เล่นได้นะครับ ในห้องเนี่ย นี่ไง เก้าอี้ body weight dip นะครับ นี่ไง ได้ไหม ได้ หนักไปกว่านั้น ใครจะมีข้ออ้างอีกเอ้ย ห้องฉันไม่มีเก้าอี้ อ่ะ ขอบเตียง นี่ไง ได้ไหม ได้ เนี่ย หลังแขนได้แล้ว อีกหนึ่งท่า ได้หมดเลย แล้วก็ส่วนนี้นะครับ ส่วนที่ใครๆก็อยากมีนะครับ หน้าท้องร่อง 11 ซิกแพค คุณเล่นได้ตั้งแต่คุณลืมตาตื่นนอนเลยครับ อ่ะ ลืมตาตื่นนอนขึ้นมา จากพื้นที่อ่ะสิ อ่ะ เล่นได้ไหม หน้าท้อง crunch ได้ละ leg raise ได้ไหม ได้ advance ขึ้นหน่อย มาตรงขอบเตียง มาตรงขอบเตียง นี่ หรือ plank ก็เล่นได้ เล่นไปดิ เยอะแยะเลย โอเคครับ เป็นยังไงบ้างครับ ออกกำลังกายได้ไหมครับ ฉะนั้นอย่าอ้าง ถ้าจะออกกำลังกายหรือคุณอยากจะฟิตจริงๆอ่ะ คุณฟิตได้ทุกที่แหละครับ ถามหน่อยว่าที่ผมสาธิตให้ดูมาทั้งหมดนั่นน่ะ ถ้าให้ทำท่าละ 15 ครั้ง 20 ครั้ง ท่าละ 4-5 เซต ทุกท่าเลยทั้งหมดเนี่ย ไม่เหนื่อยเหรอ เหนื่อยแล้ว แค่นี้คุณก็ได้ออกกำลังกายแล้ว ฉะนั้นย้ำนะครับ อย่าอ้าง แล้วก็ไปฟิตซะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ